จ้า จ้า อาหารเป็นอาหารเป็นไงบ้างจ้าอาหาร ของโบราณทั้งนั้นเลยจ้าคนทำก็โบราณ ของกันของก็โบราณ
วัน
อร่อยอร่อยมาอีกนะจ๊ะเที่ยวล่างอร่อยฟันนี้อีกจ้า
ครับ
ขอบคุณมากจ้า
ครับเพราะว่าเพราะว่ามือนี้ป้าปองทำกับข้าวอยู่สองเมนูใช่ไหมอะไรบ้างนะ ลองลองลองให้คณะทายว่าป้าปองทำกับข้าวอะไร
ลองทาน
แกงส้มไม่ใช
ไม่ใช่จ้าดูอากาศที่ยายจะโบราณ
่ มีกะทิอ่าแต่แต่มียายกะทิใส่ป่ะไม่ไม่ได้ใส่ใช่ไหมไม่มีใส่
ผัดโบราณจ้ะถ้าผัดกะทิมันทานไม่อร่อยมันแย่
โบราณ
ยายก็เลยเอาโบราณ จ้ะ
อืม
และอีกอย่างก็คือว่า ผัด ผักรวมมิตร จะใส่กุ้งก็กลัวจะทะแลงก็เลยไม่ใส่ใส่ไก่นะจ้า
อืม อืม คืออันนี้เหตุผลที่แท้จริงไม่ใช่กุ้งแพงนะครับผม
<laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านจ้า
จ้า
โชคดีจ้า